กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับช่อง kruweena นะคะ วันนี้เราจะมาทำให้หุ่นของเราเดินหน้าได้นะคะ จากปกติเนี่ยหุ่นของเราเนี่ยจะแสดงผล โดยใช้จอ LED ใช้เซ็นเซอร์ส่งเสียงร้อง ประมาณนี้ วันนี้เราจะให้หุ่นของเราเดินหน้าได้ นะคะ คลิปที่แล้วเนี่ย นักเรียนและครู <coughs> ติดตั้ง KBX10 กันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปที่เพจ kruweena นะคะ แล้วก็กดลิงก์เว็บไซต์นะคะ ให้นักเรียนเลือก ตัวนี้ค่ะ KidBright Basic นะคะ เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องหุ่นยนต์นะคะ สไลด์ที่เราใช้ก็คือเรื่องหุ่นยนต์ จากนั้นตัวที่เราใช้เนี่ย ตัวนี้เลยนะคะ โค้ดเราใช้โค้ดตัวนี้เลย นักเรียนจะสังเกตว่า หุ่นของเราเนี่ยจะเหมือนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ แบบนี้ ทีนี้ X10 เรา ใส่ปลั๊กอินเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ KB Extend อย่างแรกเลือก KB Extend นะคะ บล็อกที่เราจะเลือกเราจะต้อง set up KB Extend ของเราก่อน ให้หุ่นรู้จักก่อน นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ KB Extend หุ่นของเราเราอยากให้เดินหน้า นะคะ เดินหน้าภาษาอังกฤษก็คือ MoveForward นะคะ ก็เลือกเลยค่ะ MoveForward ตอนนี้เราเอาแบบช้าๆก่อนก็คือ เดินที่สปีดอยู่ที่ 50% พอนะคะ จากนั้น เป็นการหน่วงเวลานะคะ เราจะให้หุ่นของเราเนี่ยเดินหน้าแค่ 1 วินาทีก่อนนะคะ พอเราเริ่มเดินได้เราค่อยเริ่มเพิ่มเวลานะคะ ก็ไปที่ time เลือก delay 1,000 millisecond นะคะ จากนั้นก็เลือก KBX10 แล้วก็เลือก stop move ออก ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครูแตนแนะนำนะคะว่าตอนที่โค้ดหุ่น พอโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะวิ่งเลย ครูแนะนำให้หนูจับหุ่น ยกขึ้นนิดนึงนะคะ พอยกขึ้นนิดนึงเนี่ย แล้วค่อยโค้ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อโค้ดเสร็จแล้วนะคะ ยกหุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะ เช็คบอร์ดว่าพอร์ตถูกต้องไหม จากนั้นก็กด Compile รอนิดนึงนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ่นกันนะคะว่าหุ่นของเราเดินหน้าได้จริงอย่างในโค้ดไหมนะคะ
หลังจากเราโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาดูหุ่นกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดสวิตช์นะคะ กดสวิตช์เปิดตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะกดสวิตช์เปิด เด็กๆดูก่อนนะคะ ตรงนี้คือด้านหน้าหุ่นนะคะ อันนี้คือล้อนะคะ ตอนนี้สวิตช์เรายังไม่เปิดสังเกตได้จากเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ กดสวิตช์หนึ่งครั้งแล้วเรามาดูกันว่าหุ่นของเราเดินได้ไหม แบบนี้นะคะ จากนั้นกดรีเซ็ตหนึ่งรอบ เพราะว่าเราใส่บล็อกไว้แค่รอบเดียวนะคะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะคะ กดปุ่มรีเซ็ตหุ่นของเราเนี่ยให้เดินแค่1วินาทีนะคะ แบบนี้นะคะ เราลองมาโค้ดกันดูนะคะเด็กๆ